กล้วยครับกล้วยมานี่ กล้วยมานี่เร็ว มานี่ มาแล้ว กล้วยครับมานี่ มากอดพี่องศาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมากอดไหมขึ้นมาก่อนไหมมานี่ มากอดพี่องศาเร็วกอด ขึ้นเร็วขึ้นมาก่อน ยืนมาก่อนไหมขึ้นมา นี่ถ้าใคร กล้วยครับกันกล้วยกล้วยมานี่ กล้วย กล้วยมานี่มากอดพี่องศากล้วยครับมานี่มานี่ พามาอีกรอบหนึ่ง ขึ้นไหมขึ้นมาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อนก่อนมาก่อน ไปละ
Hãy cho nụ hôn sau chúng ta không là bạn nữa đâu.
ไม่แบบ ไม่งั้น
Cho em xin một lần nữa hết những điều tim còn e ngại, cho em theo anh nhé, theo anh tới tận cùng của hạnh phúc. Yêu em nhé, my baby boy.
I love.